เอ้ยใจเย็นน้อง ใจเย็นพี่เบา อุ้ยเชี่ย โอ้ยโอ้ย เอ้ยอ้าวเอาเอาแดงเปล่าแดงเปล่าลุงเนี้ย ไอ้เหี้ยสามนาที มันคือสามนาทีเองอะคือโดโดนใบแดงแล้วอะมึงเจริญนะมึงอะ อีอย่าอย่าอย่าเลยไอ้แบบ กดกดยิกยิกอะกดกดยิงยิกยิกอะ เจริญนะมึง แทงโอ้โหสวย สวยจัด วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย โอ้โห โอ้ยตาย โดนส่วนไปสิ <coughs> ลูกนี้มันวิ่งไม่ค่อยทันเลยนะมันเป็นเชี่ยเลย สวยเพื่อน โอ้ยเหี้ย ว้ายโดนลอกว้ายโดนลอกเว้ย นี่ล่ะไอ้เหี้ยประตู โยกไปดิเอางงดิไอ้เชี่ยงงไปสิ ลูกดีลูกเดิม เปิดมองออนไลน์เป็นไง โอ้โหว้า สวย ไปเลยจ้า ไปเลยจ้าเอ้ย มัวแต่ขอบอลอยู่ได้ สวย แทงล่างโอ้โห ปุ้งเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ไปไหนไปไหน สวย ล็อกลงสวย อ่าสวย สวยครับพี่สวยครับพี่มาลี สวยครับ โอ้โห เปิดไปโอ้โหดูมันไอ้ไอ้เชี่ยไม่เข้าอีกอะ บายบายบัม สวยเพื่อน ดี อุ้ยกระดกผู โหไอ้ใจ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ไปไหนครับน้อง สวยอุ้ยบนนั่นเนี่ย แต่ใครบอกอะไปล่างดีกว่าโอ้โหเอ้ย เต็มข้อไปดิเฮีย เต็มข้อไปดิ ชัว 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 โลลนิโย โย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  what's up โยโยโยเออเอาหน่อยเออเอาหน่อยดีเออเอาหน่อย เอาหน่อยกันสิเอาหน่อยกันสิ เนี่ยทำเฮียอะไรกัน โอ้โห อุ้ยอุ้ยเฮ้ยท่าอะไรอ่ะฮะ ท่าอะไรครับเนี่ยท่าอะไรครับนอน สวยเพื่อน ไปอยู่ไปอยู่อุ้ย ว้าย โอ้โห เล่นก็เล่นนะว้าโอ้โห โคตรแรงอ่ะโอ้โห แรงจังอะ แรงจังเลย ต้องให้พี่ ต้องให้พี่โนรายินโยสังหารแล้วอ่ะ เอาอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อุ้ยโอ้ยใจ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 ทำอะไรหรอ ไหว